มีกิจกรรมวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมงานใหญ่อีกเหมือนกันที่จะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ เป็นงานตลาดนัดเกษตรกรค่ะ
ค่ะ อืม
ถ้าใครที่เคยไปเลือกซื้อของดีมีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นผักเป็นอาหารก็แล้วแต่นะคะ ที่จัดที่บริเวณลานกิจกรรมของคณะทรัพยากรธรรมชาติม.หาดใหญ่เป็นงานรูปแบบคล้ายๆกันเลยค่ะ
อ๋ออ๋อค่ะ เป็นตลาดผัก
แต่เป็นเวทีที่2นะคะเวทีแรกก็คือที่คณะทรัพย์ม.หาดใหญ่
อ๋อค่ะ
เวทีนี้จะเป็นเวทีที่2และเป็นตลาดแห่งที่2ของจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งจะจัดที่บริเวณถนนธรรมนูญวิถีนะคะของห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ค่ะ โดยงานนี้นะคะห้างโอเดียนหาดใหญ่เข้าร่วมกับสถาบันการจัดการระบบสุขภาพภาคใต้ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ เขาจะร่วมกันเปิดตลาดนัดเกษตรกรเพื่อจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัย ทุกเสาร์แรกของเดือนค่ะ โดยจะเริ่มเสาร์แรกก็คือวันพรุ่งนี้นะคะในเดือนธันวาคม เพื่อเป็นการส่งเสริมการบริโภคอาหารปลอดภัยให้กับประชาชนในจังหวัดสงขลาค่ะ
ซึ่งทางด้านคุณนฤมลอมรรัตน์วิทยานะคะรองกรรมการผู้จัดการห้างสรรพสินค้าโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ค่ะก็กล่าวถึงกิจกรรมตลาดนัดเกษตรกลางเมืองหาดใหญ่นะคะซึ่งในครั้งนี้ค่ะก็จัดโดยห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ได้ร่วมกันนะคะกับสถาบันการจัดการระบบสุขภาพภาคใต้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสค่ะก็ได้ร่วมกันจัดโครงการยุทธศาสตร์การบูรณาการระบบอาหารจังหวัดสงขลาพร้อมพัฒนาอุทยานอาหารเพื่อสุขภาพให้กับประชาชนได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัยและมีประโยชน์ค่ะซึ่งรูปแบบในครั้งนี้นะคะก็จะจัดเป็นครั้งแรกก็คือในวันเสาร์อย่างที่พี่เก๋บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะที่บริเวณถนนธรรมนูญวิถีห้างโอเดียนค่ะตั้งแต่เวลา
ค่ะ
14 นาฬิกาเป็นต้นไปและหลังจากนี้ค่ะก็จะจัดติดต่อกันเป็นประจำทุกเดือนในสัปดาห์แรกค่ะซึ่งห้างโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่นะคะก็ได้ขอเชิญชวนค่ะชาวหาดใหญ่และชาวพื้นที่ใกล้เคียงนะคะก็มาเลือกซื้อสินค้าเกษตรปลอดภัยและอาหารปรุงสำเร็จที่ได้มาตรฐานจากเกษตรกรผู้ผลิตและผู้ประกอบการโดยตรงในจังหวัดสงขลาโดยจะเริ่มเปิดตลาดนัดเกษตรโอเดียนในวันเสาร์เป็นพรุ่งนี้ก็เป็นวันแรกนะคะซึ่งจะมีสินค้าราคาพิเศษค่ะและผลิตภัณฑ์ต่างๆมาให้ประชาชนได้เลือกซื้อไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากบริษัทเบทาโกรค่ะผลิตภัณฑ์จากบริษัทหาดทิพย์นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์นะคะของคุณนฤมลอมรรัตน์วิทยารองกรรมการผู้จัดการห้างสรรพสินค้าโอเดียนแฟชั่นมอลล์หาดใหญ่ว่าพูดถึงกิจกรรมนี้ยังไงบ้างค่ะ
ในการจัดทำโครงการเตรียมความพร้อมต่างๆจนกระทั่งถึงเดือนพฤศจิกาเรามีการอบรมนะคะเดือนธันวาเราจะเปิดตลาดนัดเป็นครั้งแรกก็คือวันที่6ธันวานะคะเราจะเริ่มเปิดตลาดตั้งแต่บ่าย 2เป็นต้นไปนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะเราเปิดครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วต่อไปเรามีทุกเดือน ที่เราตั้งใจกันเนี่ยถ้าเกิดทำแล้วดีมีผลให้กับทุกคนอย่างที่เราบอกว่ามาใส่ใจเรื่องอาหารปลอดภัยแล้วก็เกษตรกรมีตลาดมากขึ้นเนี่ยก็คงจะทำโครงการต่อไปนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะว่าเรามา ทำดีด้วยกัน ก็คือเรามาใส่ใจเรื่องสุขภาพ ซึ่งการทำโครงการนี้คงไม่ไปไหนเสีย ถ้าพวกเรามาร่วมเนี่ยตัวเราเองก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเนี่ย เห็นถึงความสำคัญในการปรุงอาหารปลอดภัยออกมาจำหน่ายนะคะ แล้วก็เกษตรกรเองเนี่ยที่ทำพืชผักผลไม้ก็จะได้มีตลาดที่กว้างขึ้นนะคะ เราจะได้มีเกษตรกรที่ ไม่ยากจนอีกต่อไปนะคะ เราอยากจะให้เกษตรกรไทยเราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เพราะเรามองว่าอาหารเป็นสิ่งสำคัญ และโดยเฉพาะไทยเราเนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะก้าวไปสู่ครัวโลกนะคะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนไป แต่อากาศของประเทศไทยเราเนี่ยเหมาะมากเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรเรื่องของอาหารนะคะ แล้วก็หลังจากนี้อาจจะมีเรื่องของอาหารทะเล มาร่วมแจมกับเราด้วยนะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ เชิญมาร่วมสนับสนุน ผู้ประกอบการอาหารปลอดภัย แล้วก็เกษตรกรที่มีพืชผักผลไม้มาจำหน่ายพวกเรา ในวันที่ 6 ธันวาคมนะคะ ครั้งแรกก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ เราจะมีพิธีเปิดด้วยนะคะ ถือว่าเป็นพิธีเปิดและแถลงข่าวไปในตัวให้ได้รับทราบกัน ในเวลาบ่าย 2นะคะ 14 นาฬิกาของวันที่ 6 นี้นะคะ เรียนเชิญทุกท่านค่ะ
ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองวันเสาร์นะคะคุณผู้ชมใครอยู่ในเมืองหาดใหญ่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ไปกันได้ที่บริเวณถนนธรรมนูญวิถีก็คือหน้าห้างเลย
ใกล้ๆบริเวณห้างโอเดียน
หน้าห้างเลยค่ะน้องส้มโอนะคะ
อ๋อใครที่รักสุขภาพพลาดไม่ได้เลยค่ะพี่เก๋ถ้าอย่างนั้นโอนี่คนนึงค่ะ
ใช่ค่ะ ผักก็มีนะคะของดีมีคุณภาพอาหารปรุงสำเร็จก็มีน้องส้มโอชอบทานไข่ครอบที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะไปเลือกซื้อกันได้คุณผู้ชม
ใช่ ค่ะ ถูกต้อง <laughs>
แล้วก็ของดีที่รวบรวมมาเอาไว้ที่นี่เนี่ยนะคะ วันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีประมาณร่วม 40 ร้านด้วยกันค่ะนะคะยังไงก็ไปเลือกซื้อพาคุณพ่อคุณแม่พาครอบครัว
อือหือ
วันหยุดยาวด้วยยังไงก็พาครอบครัวไปเลือกซื้อของดีมีคุณภาพมาทำกับข้าวทานกันในครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ช่วงสุดสัปดาห์นี้แหละค่ะ